วันคริสต์มาสเป็นช่วงเทศกาลที่สำคัญเทศกาลหนึ่งของชาวคริสต์ ที่จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาของศาสนา นอกจากนี้เทศกาลดังกล่าวถือเป็นโอกาสที่สมาชิกในครอบครัวจะได้มาพบปะสังสรรค์เฉลิมฉลองร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ถ้าหากเหตุการณ์เลวร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ คุณนั้นจะทำอย่างไร สำหรับสรรพเรื่องเล่าของเราในวันนี้ จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ 34 ปีที่แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญของครอบครัวหนึ่ง ที่พวกเขาได้วางแผน เพื่อที่จะไปร่วมกันเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสที่บ้านพักตากอากาศของครอบครัว แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขนั้น มันกลับเป็นช่วงเวลาแห่งการสูญเสียโดยที่ทุกคนไม่ได้ทันตั้งตัว ซึ่งการสืบสวนเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร มีความซับซ้อนมากน้อยขนาดไหน และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้หรือไม่ กับเหตุการณ์ของทีดี้กับคริสต์มาสมรณะ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบเอามานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นในฤดูหนาวปี 1990 กับครอบครัวทีดี ซึ่งครอบครัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด 4 คน ที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อที่ชื่อว่ารอฟ อายุ 51 ปี คุณแม่ที่ชื่อว่าเค อายุ 49 ปี ลูกชายที่มีชื่อว่าชอน และลูกสาวอีก2คน โดยคนโตเธอชื่อว่ารีเน่อายุ 20 ปี คนเล็กชื่อว่าทรีเซียอายุ 16 ปี ทั้งหมดอาศัยอยู่ด้วยกันที่รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อใกล้วันหยุดยาวคริสต์มาส พวกเขาจึงได้วางแผนกันว่าจะไปฉลองกันที่บ้านพักตากอากาศส่วนตัวที่ตั้งอยู่ในเมืองโอ๊กรี รัฐยูทาห์ ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นหุบเขาเล็กๆ และบ้านแต่ละหลังก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าบ้านแต่ละหลังจะอยู่ห่างกันมากจนไม่สามารถเดินเท้าถึงกันได้ จึงทำให้วิธีการเดินทางไปที่บ้านแต่ละหลังนี้ มันค่อนข้างลำบาก เนื่องจากอยู่ห่างจากถนนหลักถึง 4 กิโลเมตร และถ้ายิ่งอยู่ในฤดูหนาวแล้วล่ะก็ บริเวณตรงนั้นมันก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะที่หนามากๆ มันจึงมีแค่วิธีเดียวที่จะไปบ้านพักได้ก็คือ การขับรถไปจอดไว้ที่จุดจอดรถของบ้านตรงตีนเขา และหลังจากนั้นค่อยขับรถสโนว์โมบิลหรือรถเลื่อนหิมะขึ้น ซึ่งในปีนี้ก็เป็นอีกปีที่สมาชิกในครอบครัวทีดีตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อกับเทศกาลแห่งความสุขนี้ โดยพวกเขาวางแผนกันเอาไว้ว่า ทุกคนในครอบครัวและญาติญาติจะค่อยๆทยอยกันเดินทางไปที่บ้านพักหลังนั้น เพื่อไปซื้อของและอาหารต่างๆมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ในวันที่ 21 ธันวาคม สมาชิกครอบครัวทีดีก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพัก และเมื่อได้มาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว ทุกคนก็ได้เริ่มประดับตกแต่งบ้านและต้นคริสต์มาส พร้อมกับเอาของขวัญมาห่อ ซึ่งมันก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวเลยทีเดียวล่ะค่ะ พอพวกเขาตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็พากันขับรถเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะไปหาซื้อเสบียงและของตกแต่งเพิ่มเติม เมื่อตกเย็นของวันนั้น ชอนลูกชายก็ได้ขอตัวไปนอนค้างคืนที่บ้านของคุณป้า ที่ไม่ไกลจากบ้านพัก และหลังจากที่ไปส่งชอนที่บ้านของคุณป้าแล้ว สมาชิกครอบครัวที่เหลือก็ขับรถมุ่งไปยังบ้านของเบธพอร์ต คุณแม่ของเควัย 72 ปี และในค่ำคืนนั้น ทุกคนก็รับประทานอาหารค่ำร่วมกันที่บ้านของคุณยายเบธ และพวกเขาก็ได้ตัดสินใจจะนอนค้างกันที่บ้านของคุณยายด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้สมาชิกที่ยังเหลืออยู่ก็มีรอบผู้เป็นพ่อ เคผู้เป็นแม่ ลีเน่พี่สาวคนโต ทรีเซียน้องสาวคนเล็ก และเบธที่เป็นคุณยาย คืนดังกล่าวจึงไม่มีใครอยู่ที่บ้านพักตากอากาศของครอบครัวเลยสักคน การมาเที่ยวพักผ่อนของครอบครัวจึงเป็นไปได้ด้วยดีและมีความสุขค่ะ จนกระทั่ง1วันต่อมา หรือวันที่ 22 ธันวาคม เป็น 3 วันก่อนเทศกาลวันคริสต์มาส เมื่อครอบครัวทีดีตื่นเช้าขึ้นมา ก็ได้จัดของเตรียมกลับไปที่บ้านพักตากอากาศของครอบครัว และพอเข้าช่วงประมาณบ่ายๆ เครีเน่และเบธจัดเก็บกระเป๋าสัมภาระและข้าวของเสร็จก่อน จึงได้ตกลงกับที่เหลือว่า พวกเขาจะเดินทางเอาของกลับไปที่บ้านพักก่อน รอฟสามีและทรีเซียลูกสาวคนเล็ก จึงตอบตกลงและบอกว่า เดี๋ยวเขาจะขับรถตามกลับไปทีหลัง สามสาวที่ขอตัวกลับมาที่บ้านพักก่อน พวกเขาก็ได้เอาของกลับมาเยอะแยะเต็มไปหมด ทำให้การขับรถสโนว์โมบิลลุยหิมะขึ้นไปบนบ้านพัก มันก็ดูทุลักทุเลและหนาวกันมากๆ และเมื่อพอถึงบ้านพัก ลีเน่ลูกสาวคนโต ก็ได้ขอตัวเข้าไปหลบหนาวในบ้านก่อน และปล่อยให้คุณแม่และคุณยาย ช่วยกันขนของลงมาจากรถสโนว์โมบิลกันสองคน แต่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองนั้นกำลังเผชิญหน้ากับแขกที่ไม่ได้รับเชิญหลังจากนี้ ลีเน่ลูกสาวคนโต เธอก็ได้วิ่งไปหลบหนาวอยู่ที่ห้องครัว แต่จังหวะที่เธอกำลังวิ่งไปห้องครัวนั้น ลีเน่ก็เหลือบไปเห็นกับเงาดำๆอยู่หลังตู้เย็น ตอนนั้นในใจของลีเน่เธอคิดว่าน่าจะเป็นเงาของญาติคนใดคนหนึ่งของเธอ ที่มาถึงบ้านพักหลังนี้ก่อน และตั้งใจที่จะมาหลอกให้เธอตกใจเล่นแน่ๆ ลีเน่เธอจึงทำท่าทีว่ามองไม่เห็นเงาสีดำอันนั้น แต่สิ่งที่เธอทำลงไปนั้นเธอคิดผิดค่ะ เนื่องจากคนที่กระโดดออกมาให้เธอตกใจ มันเป็นร่างของผู้ชายผมหยิก เดินออกมาจากเงามืด พร้อมกับเอาปืนมาจ่อที่เธอ ก่อนที่ชายปริศนาคนดังกล่าว จะสั่งให้ลีเน่เรียกคุณแม่และคุณยายที่กำลังขนของอยู่ข้างล่าง ให้ขึ้นมาข้างบน ลีเน่เธอไม่มีทางเลือก จึงจำใจเรียกทั้งสองคนขึ้นมา และในจังหวะนั้นก็มีชายใส่แว่นปริศนาอีกคนเดินออกมาจากที่ห้องนอน มันจึงกลายเป็นว่า ในตอนนี้บ้านพักของครอบครัวทีดีก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง คุณแม่ที่พยุงพาคุณยายขึ้นมาบนบ้าน เธอก็เห็นภาพลูกสาวของตัวเอง โดนใครที่ไหนก็ไม่รู้เอาปืนมาจ่อไว้ที่เธอ แต่เธอนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่เพียงร้องขอชีวิต ว่าอย่าทำอะไรพวกเราเลย ถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมด แต่ไม่ทันที่เคผู้เป็นแม่จะพูดจบ ชายผมหยิกก็ได้เล็งปืนลั่นไกจำนวน5นัดเข้าใส่ที่ใบหน้าของเธอ และคนที่เหลือก็ยังไม่ทันที่จะได้มีใครกรีดร้อง หรือว่าตกใจอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากชายผมหยิกคนเดิมเขาก็ไม่รีรอ เล็งกระบอกปืนและลั่นไกไปยังคุณยายเบธในขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ มันจึงส่งผลทำให้เธอ ล้มไปนอนกองอยู่ที่พื้น แต่เธอยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะคะ เนื่องจากเธอนั้นพยุงร่างของตัวเองขึ้นมาได้ และขณะที่เธอกำลังพยุงร่างตัวเองขึ้นมา ชายผมหยิกก็ได้ยิงเธอเข้าอีกนัดจนเธอล้มลง แต่ความโหดร้ายของชายคนนี้มันยังไม่จบลงนะคะ เพราะเขายังเดินเข้าไปใกล้คุณยาย พร้อมกับยิงเข้าที่ศีรษะเธออีกนัด เพื่อที่เขาจะได้แน่ใจว่าเบธเธอเสียชีวิตไปแล้วจริงๆ หลังจากที่ชายปริศนาทั้งสองคน เขาสังหารเคและคุณยายเม็ดไปที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ได้จับรีเน่ไปมัดไว้ในห้องนอน ก่อนที่เขาจะกลับมาที่ร่างของเคผู้เป็นแม่ และเม็ดผู้เป็นยาย เพื่อที่จะมาเอาของพวกมีค่า และเงินต่างๆออกมา หลังจากนั้นชายทั้งสองคนก็นำร่างอันไร้วิญญาณไปไว้ที่ระเบียงบ้านที่เต็มไปด้วยหิมะ ในตอนนั้นรีเน่ที่กำลังถูกมัด เธอทั้งตกใจและทั้งกลัว เนื่องจากรีเน่เขารู้ตัวว่า ในตอนนี้คุณพ่อกับน้องสาวของเขา น่าจะกำลังใกล้ถึงบ้าน และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามในสิ่งที่เธอคิดค่ะ เพราะพ่อกับน้องสาวของเขาก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านในเวลา 14:45 น.พวกเขาจอดรถ และเมื่อขึ้นมาถึงบ้านพัก พวกเขาก็เห็นว่ารีเน่กำลังยืนมองพวกเขาอยู่ พร้อมกับชายแปลกหน้าสองคน ที่กำลังเอาปืนจ่อหลังเธอ ทันทีที่รอบเห็นสีหน้าและแววตาของลูกสาวของเขา เขาก็รู้ทันทีว่าภรรยาและแม่ยายของเขาได้จากไปแล้ว เมื่อทั้งหมดยืนเผชิญหน้ากัน ชายปริศนาทั้งสองก็สั่งให้ลอฟส่งของมีค่าของเขามาให้หมด ซึ่งรอฟเขาก็ได้ทำตามที่ชายทั้งสองคนบอก โดยที่ไม่ได้ขัดขืนใดๆ จากนั้นเขาก็เทของมีค่าทั้งหมดออกจากกระเป๋า รวมถึงเงินสดที่มีติดตัวอยู่แค่ 3,000 บาท ให้กับชายปริศนาทั้งสองคน พร้อมกับร้องขอชีวิต ว่าอย่าฆ่าพวกเขาเลย อย่าทำร้ายลูกสาวเขาเลย เพื่อนๆคิดว่าคำร้องขอชีวิตของรอบจะได้ผลไหมคะ ใช่ค่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะทันทีที่รอฟร้องขอชีวิตแล้ว ชายผมหยิกก็ได้สั่งให้ชายใส่แว่น ยิงปืนใส่ไปที่รอฟทันที แต่ตอนนั้นดูเหมือนกับว่า ชายใส่แว่นเขาจะไม่กล้ายิง เพราะเขายืนทำท่าเก้ๆกังๆ ไม่ยิงออกไปสักที ชายผมหยิกรอไม่ไหว จึงนำปืนกระบอกที่เขากำลังจ่อลีเน่อยู่ ยกขึ้นมาเล็งยิงใส่ไปที่ลอฟ ก่อนจะกดลั่นไก แต่เมื่อเขายิงนัดแรกออกไป กระสุนมันดันขัดลำกล้องยิงไม่ออก เขาจึงเล็งและยิงครั้งที่สอง กระสุนมันก็ยังไม่ออกอีกครั้ง จนกระทั่งเขากดลั่นไกครั้งที่สาม กระสุนมันก็พุ่งออกเข้าใส่ใบหน้าของลอฟ จนเขานั้นล้มลงไปกับพื้น ความแรงของกระสุนระยะประชิด มันรุนแรงมากจนลีเน่และทริเซีย สามารถรับรู้ได้ถึงแรงกระแทกที่พ่อของเขาโดนยิง ภาพคุณพ่อถูกยิงล้มลง ทำให้ทริเซียในวัย 16 ปี ที่ยืนอยู่ข้างคุณพ่อกรีดร้องเสียงดังลั่นด้วยความตกใจ และหลังจากที่ผู้ชายทั้งสองคนได้สังหารรอบไปแล้ว พวกเขาก็นำน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไว้ใช้สำหรับเติมรถสโนว์โมบิลมาราดทั่วบ้าน ก่อนที่จะเดินกลับมาที่ร่างของรอฟ และกดลั่นไกใส่ศีรษะของเขาอีกครั้ง เพื่อจะได้แน่ใจว่ารอฟได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆ หลังจากนั้นชายทั้งสองคนก็ลงมือจุดไฟเผาบ้านตากอากาศของครอบครัวทีดี ในขณะที่ร่างของรอฟยังอยู่ภายในบ้าน และเหตุผลที่พวกเขาทำเช่นนั้นก็เพื่อทำลายหลักฐาน หลังจากที่เผาบ้านแล้ว ชายทั้งสองคนก็สั่งให้รีเน่และทีเซีย เติมน้ำมันรถเลื่อนหิมะให้เต็ม ก่อนที่จะบังคับให้พวกเธอขับพาพวกเขาไปยังจุดจอดรถ โดยสองสาวก็แยกกันขับคนละคัน โดยที่ชายทั้งสองแยกนั่งประกบสองพี่น้องเอาไว้ เมื่อทั้งหมดกำลังถึงจุดจอดรถ ลีเน่และทริเซียก็บังเอิญไปเห็นกับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังขนของลงจากรถ ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็คือคุณลุงของพวกเธอ และเขาก็มีชื่อว่าแลนดี้ ซึ่งลุงแลนดี้เขาเพิ่งจะขับรถมาถึงจุดที่จอดรถ และเตรียมที่จะขนของขึ้นไปบนบ้านพัก แต่เมื่อลุงของพวกเธอเห็นหลานสาวตัวเองกำลังขับรถ snowmobile มาทางเขา แลนดี้ก็พยายามที่จะโบกไม้โบกมือทักทายหลานสาว แต่ทว่าทั้งลีเน่และทริเซียทำท่าทางไม่รู้จัก ทำเป็นไม่สนใจ สาเหตุที่เขาทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่า ถ้าหากทำเป็นรู้จัก ลุงของเขาก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปก็ได้ และเมื่อลุงของเธอเห็นหลานสาวทั้งสองคน มากับผู้ชายแปลกหน้า ลุงแลนดี้เขาก็เลยเข้าใจว่า ชายหนุ่มที่นั่งมาด้วย น่าจะเป็นแฟนของหลานๆ เลยไม่สนใจผู้หลักผู้ใหญ่ คุณลุงจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก เมื่อสองสาวขับรถมาถึงจุดจอดรถแล้ว ชายทั้งสองคนก็ได้สั่งให้พวกเธอขนของจากรถ snowmobile ลงไปไว้ในรถของครอบครัวเธอ ในตอนนั้นชายทั้งสองคน เขาต้องการที่จะเอาตัวรีเน่และทรีเซียขึ้นไปบนรถกับเขา เพื่อเป็นตัวประกันระหว่างการหลบหนี ซึ่งรีเน่นั้นเธอก็นั่งอยู่ข้างคนขับ โดยมีชายผมหยิกเป็นสารถี ส่วนทรีเซีย เธอนั่งคู่กับชายใส่แว่นที่เบาะหลัง เมื่อทั้งหมดกำลังจะออกรถ จู่ๆลุงแลนดี้ก็ได้เดินมาที่รถ และพยายามที่จะทักทายกับหลานสาวอีกครั้ง แต่รีเน่กับทรีเซียก็ทำเป็นว่าไม่สนใจเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บอกกับชายทั้งสองคนไปว่า เธอนั้นไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนแถวนี้ที่ทักทายคนอื่นไปทั่ว และเมื่อหลานสาวของเขาได้ปฏิเสธการทักทาย ลุงแลนดี้ก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล และเขาก็ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรกับหลานสาว รถก็ได้แล่นออกไปซะก่อน ในตอนนั้นลุงแลนดี้ได้แต่ยืนงงอยู่ที่ลานจอดรถว่ามันนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่ในระหว่างที่เขากำลังยืนงงอยู่นั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่ง ที่มีใบหน้าบวมเป่งเต็มไปด้วยเลือด บริเวณตาบวมจนมองไม่เห็นลูกตา ไม่สวมเสื้อผ้า ไม่สวมรองเท้า ไม่สวมหมวกกันน็อก ในขณะที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศา ขับรถ snowmobile มุ่งมาที่เขา ลุงแลนดี้เขามองผู้ชายคนนั้นด้วยความแปลกใจ เนื่องจากเขาไม่รู้จักจริงๆ ว่าผู้ชายคนนี้มันคือใคร และมันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ จนกระทั่งชายคนดังกล่าวขับรถเข้ามาใกล้ ก่อนที่จะวิ่งมาหาเขา วินาทีนั้นลุงแรนดี้เขารู้ทันทีว่า ชายคนนั้นก็คือรอฟน้องชายของเขานั่นเองค่ะ เมื่อรอฟวิ่งมาถึงแรนดี้ ก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับแรนดี้ฟังว่า ในตอนนี้ทั้งภรรยาและแม่ยาย ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว เหลือเพียงลูกสาวของเขาสองคน ที่ถูกลักพาตัวไปโดยชายแปลกหน้า เพื่อนๆแปลกใจไหมคะว่าทำไมลอฟเขาสามารถรอดชีวิตมาได้ ทั้งๆที่เขาถูกยิงที่ใบหน้าและศีรษะถึง2นัด ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่ากระสุนที่ใช้ในตอนนั้นมันเป็นกระสุน birdshot ที่ปลายกระสุนมีขนาดเล็ก ที่เขามักจะไว้ใช้ในการยิงสัตว์เล็ก นก กระต่ายและหนูค่ะ แต่ถึงแม้ว่าแรงยิงของมันจะไม่แรงเท่ากับกระสุนทั่วไป มันก็ดูราวกับเป็นปาฏิหาริย์อยู่ดี ที่รอบเขาสามารถรอดชีวิตมาได้ ซึ่งรอบเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่า ก่อนที่ชายทั้งสองคนจะออกจากบ้าน ยิงรอฟแล้วลงมือจุดไฟเผาบ้านของเขา รอฟเขานั้นได้แกล้งตาย แล้วเขาก็รอจนกว่าเสียง snowmobile จะขับออกไป เขาถึงลุกขึ้นแล้วพาร่างกาย วิ่งไปถอดเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้ออก ก่อนที่จะขับ snowmobile ออกมา เพื่อที่จะมาหาลูกสาวของเขา เมื่อลุงแรนดี้ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็รีบนำตัวรอบขึ้นรถ ออกไปตามหาหลานสาวของพวกเขา และในขณะเดียวกันนี้แรนดี้เขาก็พยายามที่จะโทรแจ้งตำรวจ แต่ด้วยในตอนนั้นมันเป็นปี 1990 สัญญาณโทรศัพท์ยังไม่ค่อยดี และพวกเขาอยู่ในหุบเขา ลุงแรนดี้ก็ได้ติดต่อโทรหาตำรวจอยู่หลายสายกว่าจะรับ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสาย แรนดี้ก็รีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังทันที แต่ยังไม่ทันที่จะได้เล่าจบ โทรศัพท์เจ้ากรรมก็ดันแบตหมดไปซะก่อน จึงทำให้เรนดี้ต้องจำใจวนรถกลับไปที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อที่จะโทรหาตำรวจด้วยตู้โทรศัพท์สาธารณะอีกครั้ง ด้วยที่รอฟเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เรนดี้จึงแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รีบส่งเฮลิคอปเตอร์มารับน้องชายของเขาด้วย มันเลยกลายเป็นว่าทั้งเรนดี้และรอฟทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งรอเฮลิคอปเตอร์ที่ปั๊มน้ำมัน ทางด้านของเรเน่และทรีเซีย สองสาวก็ถูกขับรถพาไกลขึ้นไปเรื่อยๆ และระหว่างที่รถกำลังแล่นอยู่ จู่ๆก็มีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่ง ขับผ่านพวกเธอไป และพวกเธอคิดว่ารถตำรวจคันนี้น่าจะได้รับแจ้งเรื่องแล้ว พอจู่ๆรถเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หยุดยูเทิร์น แล้วก็ขับตามรถรีเน่กับทรีเซียมาอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นชายผมหยิกเริ่มตกใจกลัวขึ้นมา แล้วเขาก็เร่งรถถึง 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อหนีตำรวจ จนในที่สุด รถที่นั่งมาก็เสียหลักตกลงข้างทาง ไปติดอยู่ในหล่มหิมะ สายตาของสองพี่น้องมองขึ้นมาข้างบน ก็เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายกำลังจ่อปืนมาที่พวกเขาอยู่ ทั้งสองคนจับมือกันแน่น เพราะคิดว่าตำรวจจะยิงกระสุนเข้ามาที่พวกเขา แต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธปืนด้วยความชำนาญ และไม่ได้ยิงมาที่พวกเขาทั้งคู่ จึงทำให้ผู้ร้ายทั้งสองคนถูกจับตัวได้ในที่สุด รีเน่กับทรีเซียก็ถูกนำตัวออกมาจากรถโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เมื่อจับกุมตัวคนร้ายได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางไปสถานที่เกิดเหตุ และพวกเขาก็ได้พบกับสภาพบ้านที่เต็มไปด้วยคราบเลือด ร่องรอยการถูกไหม้ และร่องรอยของรอยกระสุน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้พบกับวิดีโอเทปของคนร้ายที่ทิ้งไว้ในบ้านอีกด้วยค่ะ ซึ่งภาพในวิดีโอมันก็เป็นภาพของคนร้ายที่กำลังนั่งทานอาหาร นั่งแกะกล่องของขวัญที่ครอบครัวทีดี้เตรียมเอาไว้สำหรับวันคริสต์มาสที่จะมาถึง มันจึงแสดงให้เห็นได้ว่า คนร้ายทั้งสองคนตั้งใจที่จะเข้ามากินมาอยู่ในบ้าน เพื่อรอให้สมาชิกของครอบครัวกลับมา จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทราบชื่อและประวัติของคนร้ายทั้งสอง โดยชายผมหยิกเขาก็มีชื่อว่าวอนเทเลอร์อายุ 25 ปี มีประวัติเคยถูกจับเข้าคุกในข้อหาปล้นทรัพย์ และชายสวมแว่นที่มีนิสัยกล้าๆกลัวๆเขาก็มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเดรี อายุ 22 ปี มีประวัติถูกจับเข้าคุกในข้อหาวางเพลิง ซึ่งระหว่างที่กำลังรับโทษและกำลังจะพ้นโทษ ทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ที่บ้านกึ่งวิถี หรือสถานที่พักพิงสำหรับนักโทษที่กำลังจะพ้นโทษ เพื่อฝึกอบรม ทักษะการทำงาน การใช้ชีวิตเตรียมความพร้อมในการกลับไปสู่สังคม แต่คนร้ายทั้งสอง พวกเขาก็ได้หนีออกจากที่แห่งนั้น และอาศัยการโบกรถเดินทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงที่เมืองโอ๊กลีและสาเหตุที่เขาตัดสินใจมาที่เมืองแห่งนี้เพราะเขามีคนรู้จักที่อาศัยอยู่ในเมือง และพอเดินทางมาถึง ทั้งสองคนก็ลงมือเข้าไปงัดบ้าน ขโมยของไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดที่บ้านของครอบครัวทีดี้ค่ะ สำหรับการพิจารณาคดีนี้ ถึงแม้ว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้ และมีผู้รอดชีวิตถึง 3 คน แต่การพิจารณาโทษมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อน เนื่องจากมีการไต่สวนในศาลว่าใครใช้ปืนกระบอกไหนยิงใคร ซึ่งมันก็ค่อนข้างหดหู่ใจมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่ารีเน่เธอต้องมาสาธิตการยิงปืนกระบอกเดียวกันกับที่ใช้ในการสังหารแม่และคุณยายของเธอต่อหน้าผู้คนในศาล แต่ขณะที่รีเน่กำลังสาธิตการใช้อาวุธปืนอยู่นั้น จู่ๆลอฟก็ได้เดินเข้ามาในศาลเพื่อที่จะมาสาธิตการใช้อาวุธปืนด้วย แต่พอคนร้ายทั้งสองคนเห็นก็มีอาการตกใจ พอพวกเขาเข้าใจว่าได้สังหารลอฟตายไปตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่บ้านแล้ว ทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ วินาทีนั้นมันดูคล้ายเป็นการตอกหน้าฆาตกรว่า ฉันนั้นยังไม่ตายนะ ฉันยังอยู่ และฉันจะเอาโทษแกให้ถึงที่สุด ซึ่งครอบครัวทีดีเขาก็ทำทุกวิถีทางให้ผู้ร้ายทั้งสองได้รับโทษประหารชีวิต ซึ่งผลการพิจารณาที่ออกมาก็คือ วอนเทเลอร์ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา และรับโทษประหารชีวิต ส่วนเอ็ดเวิร์ดเดลี่ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาและจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาในปี 2001 เอ็ดเวิร์ดเดลี่ก็ได้เขียนจดหมายส่งถึงรีเน่ว่าเขานั้นรู้สึกผิดและขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งรีเน่เองก็ไม่เคยตอบจดหมายของเอ็ดเวิร์ดเลยแม้แต่สักฉบับนะคะ จนวันเวลาผ่านไปได้ 9 ปี ในที่สุดรีเน่เขาก็ได้ตัดสินใจส่งจดหมายกลับไปหาเอ็ดเวิร์ด ว่าเธอให้อภัยเขาแล้ว ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการที่จะปลดทุกข์ในใจ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดได้ผ่านไปรีเน่และทีเซียสองพี่น้องก็ได้เติบโตสร้างครอบครัว พร้อมกับมีลูกๆที่น่ารัก ส่วนรอบผู้เป็นพ่อเขาก็ได้แต่งงานใหม่ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งงานใหม่แล้ว เขาก็มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับลูกและหลานๆ ต่อมาครอบครัวทีดีก็ได้ตัดสินใจซ่อมแซมบ้านพักตากอากาศหลังเดิม ให้กลับกลายมาเป็นบ้านแห่งความสุขอีกครั้ง โดยที่รีเน่และทีเซียก็มักจะพาลูกๆและครอบครัวของตัวเอง ไปพักผ่อนเหมือนกับที่ยังมีคุณยายและคุณแม่อยู่ และในปี 2008 ลอฟผู้เป็นพ่อก็ได้จากครอบครัวทีดี้ไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง เมื่อประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ศาลได้มีการกลับคำพิพากษาของวอนเทเลอร์ใหม่ โดยผู้พิพากษาคนใหม่ก็ได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่า วอนเทเลอร์ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีนี้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว มันจึงกลายเป็นว่าโทษที่เขาได้รับขัดต่อรัฐธรรมนูญและถือเป็นโมฆะทำให้โทษที่เทเลอร์ได้รับประหารชีวิตนั้นเป็นอันยกเลิก ส่วนเอ็ดเวิร์ดถูกตัดสินใหม่ว่ามีความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนาอีกหนึ่งคดี ขณะที่เขากำลังรับโทษจำคุกตลอดชีวิต ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เทเลอร์ได้ขอการอุทธรณ์ต่อศาลหลายครั้ง รวมถึงพยายามต่อหน้าศาลฎีกาแห่งยูทาห์อีก 3 ครั้ง แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ และขณะนี้ทางเราก็ไม่แน่ใจว่า คนร้ายทั้งสองคนยังคงต้องโทษอยู่ หรือว่าพ้นโทษออกมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดพอจะทราบ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และหลังจากที่ทางช่องเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ จะเห็นได้ว่าความไม่ปลอดภัยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ การรักษาความปลอดภัย และการตระหนักรู้ถึงสถานการณ์รอบตัวอยู่เสมอ อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นอันตรายได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เราหยิบเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้ ถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้ว หรือถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และอยากให้เรานำมาถ่ายทอดในโอกาสต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ